สวัสดีครับ ดนวัตโรงกลึงอุบลราชธานีรับซ่อมปั๊มไฮดรอลิกทุกรุ่นทุกยี่ห้อ วันนี้พามาดูปั๊มตัวเดินรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้ารุ่น ดี ซี เจ็ดสิบ ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ นัดเราวันอาทิตย์ ปกติวันอาทิตย์ทางร้านก็จะหยุดนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงเตรียมรถ วันอาทิตย์ก็จะเปิดนะครับ ถ้ามีลูกค้านัด ที่จะเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ ก็เปิดเช็ครายละเอียดนะครับ ลูกค้าแจ้งปั๊มไม่มีแรงเจอโหลดหนักๆค่อนข้างที่จะเลี้ยวลำบากนะครับ เราก็ต้องทำการ เช็ครายละเอียดทุกอย่างมีอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ การทำราคาใบเสนอราคา อย่างเป็นมาตรฐานของทางร้านแล้วนะครับ ปกติทางร้านจะทำเป็น standard คือซ่อมทั้งลูกนะครับ ไม่ได้แยกซ่อมเฉพาะจุดนะครับ เพราะว่า จะเกิดปัญหาภายหลังนะครับ ถ้าซ่อมเฉพาะจุดเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นคือไม่จบนะครับลูกค้าก็จะมีปัญหากับทางร้านนะครับ ทางร้านเลยตัด ปัญหาตัวนี้ออกไปนะครับ คือซ่อมทั้งลูก แล้วก็พร้อมรับประกันให้ลูกค้านะครับ ราคาก็จะเป็น standard ตัวนี้เช็ครายละเอียดทุกอย่างทำใบเสนอราคาให้ลูกค้านะครับ ก็ ทำ process ขั้นตอนการซ่อมปั๊มเหมือนเดิมทุกอย่างทุกลูกนะครับ มาตรฐานเดียวกันทุกลูก เสร็จเรียบร้อยก็จะประกอบ assembly ตัวนี้ลูกค้าเอาปั๊มยกคอเข้ามาให้ทางร้านได้ทำการซ่อมด้วยนะครับ ปั๊มยกคอของทางร้านนี่ก็จะทำการ คว้าน ทำเสื้อใหม่นะครับ ก็คือจะสวมเป็น insert ทองเหลืองเข้าไปนะครับสำหรับปั๊มยกคอ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น ดี ซี หกสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบห้า แล้วก็ เก้าสิบสาม นะครับ ที่ซ่อมกันอยู่ในปัจจุบันนะครับ ส่วน ดี ซี หนึ่งร้อยห้า กับหนึ่งร้อยแปด นี่ยังไม่ยังไม่ได้เจอนะครับ ยังไม่เจอลูกค้ายังไม่ได้ เอาได้เอามาซ่อมนะครับสำหรับ ปั๊มสองรุ่นนี้นะครับ ส่วนรุ่น ดี ซี เก้าสิบห้า กับ เก้าสิบสาม นะครับ ราคาก็จะต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับสำหรับ ดี ซี หกสิบ กับ เจ็ดสิบ นี่ก็จะราคาเท่ากันนะครับสำหรับปั๊มตัวเดินก็มีราคาเป็น standard นะครับ ลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับเจ้าตัวปั๊มนะครับ ก็ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับ ท้ายคลิป ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook ไลน์ TikTok นะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลผ่านช่องทางนี้ได้นะครับ ปั๊มลูกหนึ่งก็ใช้ระยะเวลาในการซ่อมประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มยกคอนะครับที่ลูกค้านำเข้ามาพร้อมกับปั๊มตัวเดิน เราต้องทำการแก้เสื้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นรอยลึก process ขั้นตอนของทางร้านก็จะทำการคว้านด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ แล้วก็สวม insert เป็นทองเหลือง แล้วก็เก็บอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้ diameter เท่ากันกับเจ้าตัวเฟืองนะครับ เพื่อลด การเสียดสีแล้วก็เป็นรอย เพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับเจ้าตัวปั๊มนะครับ ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายคลิปนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเตรียมรถ เพื่อนๆที่จะเดินทางมาเองก็นัดหมายล่วงหน้า ถ้าเกิดขนส่งนะครับ แนะนำขนส่งบริษัท Flash Express โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ